ครับ อ่าเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ไร่ข้าวโพดนะฮะ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของมงกุฎทิพย์นะครับผมว่ามันได้ผลขนาดไหนท่านพี่น้องชาวเกษตรกร นี่นะฮะผมลอง หักมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ ว่า ความสมบูรณ์ของฝักมันนะครับ มันเป็นยังไง เต็มครับหนอนไม่มีฟันหลอไม่มีเลยครับเนี่ยเม็ดสมบูรณ์มากนะครับ รสชาติเนี่ยผมว่า เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยนะฮะที่มันดิบๆนี่ว่ามันเป็น รสชาติเป็นยังไง
ข้าวนี่กำไรนิดนิด ใช่ไหม
หวานมากครับ หวานกรอบ นี่ถ้าต้มนะครับผมคิดว่าคงจะ หวาน ขึ้นกว่านี้อีกนะฮะ อย่างนี้ต้อง กินไม่หยุดแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปดู ของจริงนะฮะ ที่ปลูก ข้าวโพด เป็นไร่เลยครับเชิญครับ ครับผม นี่นะฮะก็ป้ามาลีนะฮะเจ้าของไร่ข้าวโพดที่ปลูกเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยนะฮะ อ่านี่ฮะ คือเดี๋ยวผมจะถามป้า ว่าใช้มงกุฎทิพย์เนี่ยนะฮะป้าเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
ตอนได้ขึ้นพอสักสามสี่ใบแล้วก็
อยู่ฟัง
ฉีด
ครับ
ฉีดรอบหนึ่งพอพอใกล้จะออกดอกก็มาฉีดอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
พอมันออกแอ้พอนี้แล้วก็เร่งอีกทีหนึ่งก็
กี่ครั้งแล้วครับเนี่ยที่เจ็ดสามครั้งแล้วตอนแรกป้าแช่เมล็ดพันธุ์มันไหม
พอแล้ว สาม ไม่ได้แช่
ไม่ได้แช่ใช่ไหมนี่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของมงกุฎทิพย์เนี่ยนะฮะเอาแช่เม็ดได้ครับแช่เม็ดก่อนได้ก่อนเอามาปลูกนะฮะ
แช่แต่ข้าว
เหมือนกันหมดเลยคือทุกอย่างนี่แช่ได้หมดเลยคือถ้าเป็นแบบเป็นเมล็ดอย่างนี้นะฮะ ป้าสามารถแช่กับมงกุฎทิพย์เนี่ยได้เลยเพราะว่า มันจะช่วยให้ เมล็ดของข้าวโพดเนี่ยฮะมีภูมิต้านทาน ในการเกิดเชื้อราบางตัวนะฮะ แล้วก็มันป้องกันแมลงได้บางตัวด้วยนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยตั้งแต่ป้าฉีดมาเนี่ย ป้าสังเกตไหมว่าฝักของของของข้าวโพดเนี่ยฮะมันแตกต่างกับที่ใช้ปุ๋ยเคมียังไงป้าอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
อ้าวมันคือฝักมันใหญ่ทันแล้วมันขึ้นสุดธรรมดามันไม่สุดเนี่ยมันมันมีต้องมีหัวยาวต่ออย่างนี้มันขึ้นสุด
ครับครับครับอ๋อแสดงว่านี่คือเมล็ดมันขึ้นมาเต็มถึงถึงปลาย
เออเต็มเลยเต็มปลายเลย
ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยคือมันขึ้นมาประมาณนี้แล้วมันมียอดที่ห่างๆอย่างนี้นะฮะ
อ่า จ้ะ
ไม่เต็มใช่ไหม
ไม่เต็ม
แล้ว
อันนี้มันเต็มเลย
อ๋อครับผมครับผมแล้วรสชาตินะครับป้าอธิบายเรื่องรสชาติของมันนิดนึง
มันหวานใช้มงกุฎทิพย์นี่มันจะหวาน
หวานใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อืมหวานแล้ว มันกรอบไหมครับ
กรอบ
หวานแล้วกรอบ
เอ๊ะข้าวโพดที่ออกนั่นเขาก็มาขอซื้อเขาบอกเอาไปต้มมันหวาน
ไอ้แอ้ข้าวโพดนี่หมายถึงเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงแอ้ข้าวโพดนี่คือเป็นข้าวโพดที่เป็นฝักเล็กๆที่เขาที่เรียก
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นมันออกสองไหมล่ะก็เอาฝักข้างล่างออกเอาไว้ฝักเดียวอ๋อนั่นก็เอาไปขาย
ใช่ อ๋อครับ เอาไปขายเป็นเขาเรียกอะไรข้าวโพดนะ
แอ้ข้าวโพด
แอ้ข้าวโพดใช่ไหมเอาไปขายเป็นข้าวโพดอ่อน
อ่า จ้ะ
อ๋ออันนั้นก็หวาน
หวาน
อ๋อ
มีแต่คนมาขอซื้อบอกไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อตอนนี้ตอนแรกนี่คือเก็บขายแอ้เป็น บ้างแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
โลละสิบบาท
โลละสิบบาทแล้วธรรมดาเขาขายกันเท่าไหร่ในตลาด
ไม่รู้ขายแค่นี้เนี่ยขายใส่ถุงโลละสิบบาทสิบบาท
แต่คนกินแล้วเขาติดใจ
ก็ติดใจ
เขาบอกว่าอร่อย
อร่อยหวาน
หวานหวานดี
หวานดี
อ่าฮะแล้วตอนนี้ป้าปลูกมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย อายุของข้าวโพดตัวนี้ครับ
ข้าวโพดอันนี้มันแค่เจ็ดสิบห้าวัน
ครับ
นี่วัน เนี่ยวันที่ยี่สิบนี่ก็จะเก็บแล้วเนี่ย
วันที่สิบนี้จะเก็บแล้ว
จ้ะ
อ๋อครับผม
ข้าวโพดนี้มันแค่เจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวันอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ข้าวโพดหวานพันอะไรก็ไม่รู้ถุงอยู่บ้านนู่นน่ะ
ข้าวโพดหวาน เป็นของบริษัท ไอ ซี พี อะไรหรือเปล่า
เออบริษัทก็แพ็คใส่ถุงมาเลย
ใช่ไหม อ๋อเป็นพันธุ์ของของของบริษัทเขา
จ้ะ
เรามาปลูกอ่า แล้วพวกโรคต่างๆนี่ป้าสังเกตไหมว่ามันมันมีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเข้ามารบกวนเยอะไหม
ไม่เห็นมันมีก็อยู่อย่าง
ครับ
ปล่อยธรรมชาติมันเลยเนี่ย
ครับ
ไม่มีเวลาปล่อยเลยดูหญ้าก็โลกไม่เห็นแล้ว
อ๋อครับผมก็คืออันนี้ก็คือสรุปก็คือป้าไม่ได้ดูแลเท่าไหร่
ไม่ได้ดูแลปล่อยเลย
ใช้มงกุฎทิพย์แล้วก็ทิ้งเลยไม่ได้ดูแล อะไรเลยมากมายเลย
ถึงเวลาพอมันออกแล้วก็มาเอาแอ้ไปขายจบ
เลยแล้วป้าไปดูแลอย่างอื่นใช่ไหมไม่ได้ดูแลข้าวโพดนี่
ไม่ได้ดูแลข้าวโพด
นี่ปลูกทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าปลูกทิ้งเลย
โอ้โหนี่ครับพี่น้องชาวเกษตรกรครับผมนี่ขนาดป้ามาลีปลูกข้าวโพดแบบไม่ได้ดูแลนะครับผมนี่แบบทิ้งเลยแบบไม่ได้เอาใจใส่เลย
ใครเห็นใครขจัก
ครับผมใครเห็นใครก็คิดว่าดูแลดีนะฮะแต่ว่าหญ้ามันขึ้นดกมาสักนิดนึงแต่ผมก็เห็นว่ามันดกนะฮะหญ้าแต่ทีนี้เนี่ยข้าวโพดก็ยังได้ผลผลิตดีอยู่นะฮะแล้วได้ใช้ปุ๋ยเคมีร่วมไหมป้า
<laughs> ใครเห็น ฝักมันสุดนะ วันนี้สุด ใส่ใส่แต่บางไม่ใช่ใส่มากใส่นิดๆหน่อยๆใส่
ใส่นิดหน่อย
ตามเวลาทำรุ่นอะใส่โรยตามกกต้น
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนี่แสดงว่าป้าลดต้นทุนไปเยอะเลยครับเนี่ย
ลด ไอ้ข้าวก็ไม่ค่อยได้ใส่เลย
ครับผม
ใช้ปุ๋ย
ไม่ผมหมายถึงข้าวโพดในป้าก็ลดต้นทุนลงไปเยอะ
ลด
ลดปุ๋ยเคมีลง
ปุ๋ยเคมีเอาแต่ยามงกุฎทิพย์ฉีด
ครับผมก็แสดงว่าใช้มงกุฎทิพย์สัดส่วนมาก
จ้ะ
มันก็เลยได้ผลมาอย่างนี้
จ้ะ
แต่หญ้าก็เขียวดีเนาะ
หญ้ากับเขียวเนี่ยปล่อยเลยทำรุ่นปล่อยเลยไม่มีเวลาทำ
เพราะ น่าจะได้ อาอานิสงส์จากปุ๋ย
ก็นั่นแหละ
เนี่ย
งามมึ่มเลย
หญ้าก็เลยขึ้นเยอะครับผมก็โอเคครับผมก็มาดูอ่าแปลงที่ป้าแกปลูกข้าวโพดนะฮะ ขึ้น ไหนๆก็มาดูข้าว ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็เลยผ่านมาดูข้าวโพดนะฮะของไร่ของป้ามารีซึ่งอยู่ใกล้กับ ที่ป้าก็ทำนาข้าวนะฮะ ก็คิดว่า วันนี้ก็เราก็พาชมแค่นี้ก่อน นะฮะ โอเคครับผม